ไปครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วเดี๋ยวที่พาขึ้นทอนะครับ พาขึ้นทอ ข้างถนนนี่แหละครับ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งข้างบนเลยครับนั่งข้างบนทอ เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งข้างนั้นครับเดี๋ยวมาเห็นปลาหน่อยลอยเต็มอยู่ครับแถวนั้น ปลานิล ตัวประมาณไซส์ขนาดใดบ่บ่ฮู้เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนนำกันครับ เดี๋ยวสินั่งทางนี้แหละครับมัน ไปครับลุยเลย เจอเจอกันเทิงไม้เลยครับ นี่ครับ สภาพไม้ ขึ้นมานั่งเทิงทอประปาเนี่ยครับ ทอประปาริมคลอง นั่งนิ่งๆเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาครับเดี๋ยวมันก็เด้งดีดขึ้นมาล่อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำไหล น้ำไหลมาจากคลองนะครับเนี่ย ปลานี่มันขึ้นมาเล่นน้ำ ตามมึงไปนำกันครับจะได้จักแต้มมัน ซักเกอร์ก็หลายหลายพี่น้อง ปลาหมูใส่ปลาเกลือลอยเต็มเลยนี่ครับ ไม่ไกลๆพอดีมาธุระครับมาธุระปทุม เลยติดหน้าไม้มานำ ติดหน้าไม้มาเบิ้งคลองครับ คลองรังสิตนี่แหละ ปีนขึ้นมานั่งเทิงทอครับ ปลาเกลือหลายคัก ปลามันอยาก มันโดนบ่อยครับมันเก่งอยู่ปลา ตัวใหญ่มันหล่องลึกมันไม่ค่อยดีดไม่ค่อยขึ้น นี่ครับที่ปลายปืนเขาลอยเต็มนี่ เดี๋ยวไปทางวิทยย้อนแสงน้อยครับทางซ้ายมือ อื้อ อื้อ นี่ไกลๆเบิ่งกันนะ ขึ้นยางโดนหรอ โดนเสยครับพี่น้อง <laughs> โดนเสยปุ่น ตัวน้อยๆนึงก็โดน ขึ้นยางโดนเอา ยางล่าครับ เดี๋ยวยางล่าเดี๋ยวยางล่าครับลอยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ โดนครับ โดนอีกแล้ว ครับลุยต่อปลาครับพี่น้องไปนิ่นไหม โอ้ หลายครับ ลอยอาปากนั่น คัดใส่เอาครับ นี่พาพี่น้องมา ยิงปลาคลองรังสิตครับผม เรียบร้อยครับ อาจจะเสียงดังนิดหน่อยครับ ยิ่งอยู่ข้างถนน เอา คือบ่ติดบัดนี้ โอ้ยเฉียดไป ถากปลาไปครับตายปลาตายแต่ว่าบ่ติดลูกดอกขึ้นมา ไม่ครับผมไม่ ปลาไหลครับพี่น้อง แต่คัดใส่เอาครับผม นี่ครับ คลองรังสิต นี่ครับปลาไหมลอยเต็มอยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ หาคัดใส่เอาครับพี่น้องโดนครับ เป็นปลาเกลือหลายครับผม แม่ไปพันไหมล่ะ คนครับร้อยเต็มอยู่ ครับ ลุยกันต่อครับ โดนครับ โดนครับ แผลเลย แผลไปเลย เป็นช่องประตูน้ำพอดีครับเป็นสามแยก สี่แยกกับประตูน้ำไปฝั่งนั้นครับน้ำมันไหลครับ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำ คุณครับมีแต่ปลานิ่นเต็มอยู่ดำไปหมดนู่นครับ หาคัดใส่เอาครับเอาแต่ตัวสวยๆเอา ครับผม โดนวะพี่น้อง เริ่มที่ยับออกไกลครับ ยับไกลออกไกลออก บ่โดน โอ้ยลงไปก่อนครับตัวใหญ่ โดนบ่ ตัวใหญ่นี่โดนบ่ ให้โดนต้นตัวน้อยๆนั่น อ๋อโดนอยู่ครับโอ้ยโดนมินแท้โอ้ย เข้าตาเลย ว่ามันตัวใหญ่เบื้องในน้ำก็ยังเป็นตัวเป็นตัวใหญ่แต่เบื้องในน้ำโอ้ลิ้นพันหมดเลยล่ะ แต่แต่ก็ตัวสวยอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ เข้าตาเลย ครับ ลุยกันต่อครับผม